สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกัน คนที่เกิดวันจันทร์มีอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง และก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าการขายธุรกิจ business นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำงานมากกว่า หนึ่ง อาชีพนะคะ หรือมีความรับผิดชอบมากกว่า หนึ่ง ความรับผิดชอบ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายธุรกิจหนึ่งไปสู่ธุรกิจหนึ่งหรืออาจจะเป็นการทำงานหรือทำธุรกิจนะคะ ที่ต้องมีเรื่องของการประคับประคองอ่ะในช่วงเดือนนี้ แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะทำงานด้านการเงินการบัญชีนี่ก็ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ดี หน้าที่จะเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงินให้นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่าดีเหมือนกัน อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาทำให้เกิดความก้าวหน้าในทุกๆเรื่อง ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงาน ร้านค้า เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ จะมีโชคในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ คือเรื่องของการเงินน่ะ เรื่องของโชคไหลเข้าในตัวบ้านกับตัวร้าน ฉะนั้นมีโอกาสที่จะมีการเงินดีๆเกิดขึ้นจากการลงทุน จากการซื้อขาย จากการทำการค้า หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ถือว่ายังโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าดีนะคะ ญาติพี่น้องก็จะเข้ามานะคะนำข่าวมาให้หรือนำในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือนำในเรื่องของความสุขมาให้
เป็นตำแหน่งที่ยัง
ช่วยเหลือนะคะ หรือยังอุปถัมภ์กันอยู่ ในตำแหน่งของบริวาร อาจจะเป็นเดือนที่ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ หรือถ้าคนไหนทำงานคนเดียวนะคะ โดยที่ไม่มีลูกน้องไม่มีบริวาร อันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะ แล้วก็ในตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาด้านการเงินด้วย ซึ่งคนที่เกิดวันจันทร์เองอาจจะต้องลงไปนะคะ ควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการเงินตรงส่วนนี้ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานในช่วงเดือนนี้ก็ให้ไปปรับความเข้าใจกัน โดยเฉพาะเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ อาจจะมีมากจนเกินไปหรือเพื่อนโยนงานให้เราทำคนเดียวอ่ะ มันก็ต้องไปปรับกันด้วย ในตำแหน่งของการช่วยเหลืออาจจะต้องอดทนนิดนึง แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะต้องแบบควบคุมเรื่องของอารมณ์นะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงนี้ขอให้เน้นในเรื่องของการทำงาน เน้นในเรื่องของการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวให้มากๆหน่อย หรือธุรกิจต้องมีเรื่องของการขนส่งเข้ามาด้วย โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันต้องมีเรื่องของคนที่เป็นเซลล์อ่ะ เป็นตัวกลางตัวแทนเข้ามาเคลื่อนไหวงานให้ด้วยนะ มันจะทำให้มีเป้าหมาย หรือมีเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ เพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วย การทำงานของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏขึ้นถึงสองใบ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง หรือว่ามีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจ หรืออาจจะมีเรื่องของความรับผิดชอบเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนเลย แต่ถือว่าการทำงานยังส่งผลดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากๆในช่วงต้นเดือน แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้ว การทำงานนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาส หรือทำให้เกิดในเรื่องของข่าวดีนะคะ ความสำเร็จ หรือบางคนก็อาจจะมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ซึ่งก็ทำให้ในเรื่องของการทำงานนี้ยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ยังส่งผลดีกับคนที่เกิดวันจันทร์อยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องมองว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีปัญหาการเงินมาก่อนแล้ว ก็คือค้าขายก็ได้แต่ทุนนะคะ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากมาก่อนหน้านี้นะ ในช่วงเดือนนี้ยังเป็นอิทธิพลของไพ่การหมุนจ่ายเงินนะคะ ในช่วงเดือนนี้อยู่ แต่ถือว่ารายได้การเงินในช่วงเดือนนี้จะดีกว่าที่ผ่านมา การเงินนี่ยังมีการหมุนเพิ่มขึ้นจากสองเป็นสาม แล้วก็มีหนึ่งเหรียญ มันไม่ใช่แต่ในเรื่องของรายได้ที่มาจากการค้าขายอย่างเดียว ที่มีการผันเงินนะคะ ให้เกิดกำไรนะคะ แต่ยังมีโชคการเงินมาจากด้านอื่นด้วย ทำให้เรื่องของรายได้ของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยหน้าที่จะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่ๆนะ ฉะนั้นการเงินเดือนนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ แต่ในช่วงต้นเดือนนี้อาจจะหมุนเงินเยอะนิดนึง อันนี้ก็ให้รอบคอบเรื่องของการเงิน แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะ ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วอ่ะ ดวงการเงินจะเริ่มดีละ แล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการเงินการทองด้วยในช่วงเดือนนี้ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจด้านการเงินนะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าการทำงานนี่มันค่อนข้างมาก แต่เรื่องของการเงินนี่ยังไม่ถูกปรับเพิ่มขึ้นสักที รวมถึงคนที่ทำงานเป็นตัวกลางเป็นเซลล์อ่ะ อาจจะมองในเรื่องของการเงินหรือว่าค่าตอบแทนหรือว่าค่านายหน้านะคะ หรือเปอร์เซ็นต์บางอย่างด้วยนะคะ ซึ่งก็มองว่าอาจจะต้องแบบอดทนนิดนึงในช่วงต้นเดือนนะคะ แต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วหน้าที่จะทำให้เรามีเรื่องของการเงินหรือมีโอกาสที่ดีนั่นเองนะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่รายได้อาจจะปรับเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องของผลตอบแทนด้านการเงินเข้ามานะคะ ซึ่งถือว่าหน้าที่จะเกิดโอกาสนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคนนะ เป็นความสัมพันธ์รักที่มีคนเข้ามานะคะ พัฒนาในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์รักที่อาจจะมีการเริ่มต้นสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักมาก่อนแล้ว แต่เดือนนี้ถือว่ายังปรับกันได้ ขอให้หาเวลาใกล้ชิดกันแล้วปรับกัน บางคู่นี่อาจจะมีเรื่องของการแบบหย่าร้างนะคะ หรือมีเรื่องของกฎหมายเกิดขึ้นมาก่อน เดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เคลียร์ปัญหากันได้นะคะ ฉะนั้นถ้าถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่เป็นคู่กันหรือเปล่าก็ยังเป็นคู่กันนะ ยังมีเรื่องของความรักกันไหมก็ยังมี แต่ว่ามันมีเรื่องของทิฐิ เรื่องของอีโก้ไงนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นี่กระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ก็ถ้ายังมีความรู้สึกว่ายังให้อภัยกันได้ก็ลองให้อภัยกันแล้วปรับกันนะคะ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องการเงินการทองทรัพย์สินมรดกนี่แหละ รวมถึงเรื่องของปัญหาความรักแทรกซ้อนหรือมือที่สามนะคะ ก็อาจจะเข้ามาทำให้กระทบความสัมพันธ์บ้าง ก็พยายามทำความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดในเรื่องของทางออกที่ดีที่สุดแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็บางคนมีปัญหาโรคเวรโรคกรรมนะ เป็นโรคที่รักษาไม่หาย เป็นเป็นหายหาย บางคนก็มีปัญหาโรคเก่าๆ กลับมาเรื้อรังตลอดนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ มีอาการปวดกระดูก อาการเคล็ดนะคะ หรือการอักเสบตามข้อต่างๆ โดยเฉพาะบางคนนี่บริเวณทรวงอกถึงศีรษะ มีอาการอักเสบ เดินแบบทรงตัวไม่ค่อยดีอะโรคหมุนอย่างเงี้ยนะคะ วิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วก็บางคนมีอาการปวดกระดูกข้อมือด้วย ปวดกระดูกไขสันหลังนะอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างนะคะ คุณสุภาพสตรีนี่ก็มดลูกช่วงล่างนะ คุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์นะคะ การทำงานนะคะของตับ หรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานของหัวใจด้วยความดันต่างๆ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะคะ ของตัวเราเองนะ ที่ต้องไปดูแลใส่ใจก็สุขภาพร่างกายของบุตรหลานบริวารลูกน้องด้วยนะคะ รวมถึงเพื่อนใกล้ชิดด้วยนะคะ ก็ต้องไปดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายกันในช่วงเดือนนี้สักนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าไม่ต้องกังวลใจนะ เรื่องของการทำงานนะคะ จะเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี แล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวดีหรือความราบรื่นเกิดขึ้น คนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะ ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ รวมถึงนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนทุกอย่างก็จะลงตัวสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยจะถือว่าความราบรื่นยังเข้ามาอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่าเงินยังมาจากงานนะ ฉะนั้นต้องขยันในเรื่องของการทำงานให้มากๆ รายได้การเงินก็จะส่งผลดี แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการแบบสร้างผลงานทำงานเก็บเงินแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินเนี่ยนะคะ มั่นคงมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ ให้ระมัดระวังปัญหารักซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สามนะคะ หรือมีปัญหารักแทรกซ้อนเหมือนกัน อันนี้ให้ไปปรับกัน แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้มากๆหน่อย ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของระบบขับถ่าย ท้องเสียนะคะ ระบบลำไส้นะคะ รวมถึงนะคะ ของเหลวในร่างกายด้วย การดื่มการกินน่ะ พยายามนะคะที่จะดื่มน้ำน้ำเปล่าอ่ะนะคะ ให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้เรื่องของการไหลเวียนของเลือดดีมากยิ่งขึ้น ให้ลดของหวานลง หรือลดขนมจุกจิกลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนที่เกิดวันจันทร์ในแต่ละช่วงอายุนี้เป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ปี เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น ไม่ว่าจะมีเรื่องของการไปสมัครงาน เรื่องของการไปสอบไปบรรจุ เรื่องของการคัดเลือกจะได้ รวมถึงนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความสำเร็จด้านการเรียนด้วยนะคะ การขอทุน การขอใบประกาศต่างๆนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีมากๆเลย การเงินนี่รายได้ดี มีสภาพคล่อง บางคนอาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินการเงินบางอย่างปรากฏขึ้นด้วย หรือมีเรื่องของการเงินมรดกเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้ถือว่ามีโอกาส ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการทำงานชั่วคราวเกิดขึ้นนะคะ นี่ถือว่ายังเกิดโอกาสมากๆนะสำหรับคนที่ว่างงานก็จะมีเรื่องของการงานชั่วคราวเข้ามา แต่คนที่ทำงานด้านการเงินด้านสินเชื่อนี่มองว่าถูกโฉลกนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญนี้เข้ามาทับอยู่ในช่วงอายุของตัวเอง ไม่ควรลงทุนอะไรในช่วงเดือนนี้ ควรที่จะเก็บเงินไว้ก่อนนะคะ แล้วรอดูสถานการณ์จะดีกว่า ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นนะคะ คือบางคนมีการลงทุนน่ะ ก็จะขายไม่ได้กำไรอ่ะ แต่จะได้ติดทุนมา ถือว่าไม่ขาดทุนแหละ แต่ว่า ในเรื่องของการแบบเสียแรงออกไปทำนะคะ มันก็อาจจะยังไม่เกิดในเรื่องของกำไรเท่าที่ควรอ่ะ ฉะนั้นไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงิน แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินด้วยในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไม่โดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีปัญหาหึงหวงกันนะ หรือเป็นปัญหาด้านการเงินนี่แหละ ซึ่งต้องไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เดือนนี้ถือว่าเด่น หน้าที่การงานถือว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการพูดคุยเรื่องของธุรกิจการค้าการขาย คนที่เป็นเซลล์ คนที่ทำอาชีพอิสระหรือทำการค้าเป็นของตัวเองเนี่ยถือว่าเด่นมากๆ เป็นนายหน้าเป็นตัวกลางตัวแทน ถือว่าธุรกิจการงานพูดคุยแล้วนะคะ มักที่จะมีแรงดึงดูด หรือสามารถที่จะดึงดูดให้ลูกค้ามาซื้อบริการหรือมาใช้ในเรื่องของตัวสินค้าหรือธุรกิจได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบด้านการเงินนิดนึง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ลงตัวนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนี่ถือว่าโดดเด่นนะ เพราะอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาทับอยู่ในช่วงอายุของตัวเอง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าธุรกิจการงานเติบโตนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีธุรกิจขนาดย่อมปรากฏขึ้น หรือว่าอาจจะมีในตำแหน่งของบ้านนะคะ หรือสถานที่ให้คนเช่าอ่ะ หรือว่ามีสถานที่ให้คนต่างชาติมาท่องเที่ยวแบบนี้ อันนี้ถือว่าเกิดโอกาสมากๆเลย หรือคนที่ทำงานประจำก็ถือว่าผู้ใหญ่ยังอุปถัมภ์ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะ รวมถึงอาจจะพบรักกับคนที่เป็นคนต่างชาติ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลนะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนี่โดดเด่นนะคะ ดวงชะตาจะมีโชคด้านการเงินนะคะ แล้วก็เด่นในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ การงานการเงินความรักนี่ดีหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของโชคลาภนะคะ คนที่เกิดนะในช่วงอายุ สามสิบ ถึง สามสิบสาม ปีนี้เด่นเรื่องงาน การเคลื่อนไหวด้านการทำงานนะคะ หรือว่าธุรกิจต้องมีการขนส่ง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือคนที่ทำงานเป็นเซลล์อ่ะ อันนี้ถือว่าเด่นมากๆนะคะ จะมีการเคลื่อนไหวหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น หรืออาจจะมีข่าวทางไกลมีลูกค้าต่างถิ่นนะคะ เข้ามาติดต่อก็ได้ ส่วนการเงินมาจากงานถือว่ารายได้ยังดี ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักจากการทำงาน พบรักจากการเดินทาง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ก็เป็นความรักที่ยังเป็นที่ปรึกษากันนะคะ ก็ส่งผลดีเหมือนกันนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ ถึง สามสิบหก ปีนะคะ เดือนนี้งานอาจจะหนักจะเหนื่อยนะ แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะ แต่ความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังต้องแบบอดทนอย่างมากๆเลย รวมถึงในเรื่องของการเงินนี่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ ดวงการเงินยังไงก็มีเข้ามานะ ไพ่โดยรวม แต่ว่าด้วยช่วงวันของตัวเองเนี่ยไปเจออิทธิพลของไพ่ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่าย หรือมีความรับผิดชอบเยอะ ก็เลยอาจจะได้มาแล้วต้องจ่ายออกไป หรืออาจจะมีหนี้สินแหละ หรือมีความรับผิดชอบในในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินต่างๆ ซึ่งได้มาแล้วมันก็ต้องแบบทยอยจ่ายออกไปอย่างเงี้ย มันก็เลยการเงินยังค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายมากหน่อยหนึ่ง ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี่ไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ไม่หวานชื่น รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะ หรือต้องแบกรับในเรื่องของปัญหาในหลายๆเรื่อง สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาการปวดกระดูก หัวใจความดันโรคเครียด คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า ปีนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็ลดอีโก้ลง ใช้หลักประนีประนอมนะคะ ต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆ จะทำให้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับอยู่ในช่วงอายุของตัวเอง แต่ยังมีไพ่ที่ เป็นไพ่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้ามาเล็งไว้อยู่ ดังนั้นในเรื่องของปัญหาต่างๆ ถ้ารู้จักปรับตัว หรือเข้าหาผู้ใหญ่นี้จะเกิดโอกาสนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ แต่ต้องลดทิฐิลงนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่สเปคนะ แต่ถือว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรก็ตาม หรือมีอุปสรรคในเรื่องของความรัก แต่ยังปรับความคิดกันได้ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ดวงชะตามีการเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ หรืออาจจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรี อันนี้ถือว่ามันเกิดโอกาสนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการทำงานใหม่ๆเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ถือว่ายังส่งผลดีอ่ะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่สดชื่นนะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่สามนิดนึงนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบสาม ปี อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น เดินทางทั้งในและต่างประเทศ หรือเดินทางทั้งใกล้และไกล หรือว่านะคะธุรกิจการงานที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ส่งผลในด้านดี มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์เป็นอย่างดี ส่วนการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนในเรื่องของความรักถือว่าคนโสดมีโอกาสนะคะ ถ้ามีเรื่องของความสัมพันธ์รักกับคนต่างชาตินะหรือคนที่อายุมากกว่านี่ถือว่าดีนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ จนถึง สี่สิบหก ปีนะคะ การงานการเงินความรักนี่ถือว่าดีมากๆ โดยเฉพาะอาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลนะคะ หรืออาจจะมีโชคการเงินหรือมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด จนถึง สี่สิบเก้า ปี ดวงชะตาเข้าไปสู่การเดินทางในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางค่อนข้างมากนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการติดต่อธุรกิจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือคนต่างประเทศอ่ะ ก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจด้วย อันนี้ก็ถือว่าเติบโตนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่คือรายได้มีสภาพคล่องแหละ การเงินยังมาจากงานอยู่ โดยเฉพาะบางคนมีรายได้มาจากทางไกลด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนที่ยังโสดอยู่มักพบรักจากการเดินทางนะ หรือพบรักทางไกล ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยาอ่ะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะ ก็ยังทำงานร่วมกันหรือเป็นที่ปรึกษาด้วยกันอยู่ แต่ก็หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสอง ปีนี้งานหนักงานเหนื่อยนะในช่วงเดือนนี้ หรือความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นน่ะไม่ได้ส่งผลในเรื่องของความก้าวหน้าเท่าไหร่นะคะ เป็นช่วงที่ต้องแบกรับหรือประคับประคองอ่ะในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ อย่างเหนื่อยเลยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากนะ บางคนมีปัญหาหนี้สินนะคะ บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือว่าหรือว่ามีความรับผิดชอบอ่ะค่อนข้างมากในเรื่องของการเงินการทอง อันนี้ก็ให้อดทนนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนี่ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันด้วย สุขภาพร่างกายอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ โรคเครียด โรคไมเกรนนะคะ โรคหัวใจความดัน ระบบทางเดินหายใจนะ อันนี้ก็ต้องไปดูแลแล้วก็ใส่ใจด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบหก ปีนะคะ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ยังส่งผลดี ทั้งเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรัก แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อน แล้วก็ลดทิฐิลง ต้องใช้หลักประนีประนอมจะส่งผลดีนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่มากขึ้น ถ้าใช้อารมณ์ร้อนในเรื่องของการแบบ ไปขัดแย้งอ่ะ โดยเฉพาะไปขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านี่จะทำให้ส่งผลลบทันทีเลย แต่ถือว่าดวงนี่ยังมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำหรือคอยให้คำปรึกษา หรือให้การช่วยเหลืออยู่ ก็เลยมองว่าเดือนนี้ยังดีอยู่นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ด ถึง หกสิบ ปีนะคะ ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน การเงิน ส่วนในเรื่องของความรักให้รอบคอบปัญหามือที่สามนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด จนถึง หกสิบสาม ปีนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาต้องตรวจสอบให้ดีโดยเฉพาะอาจจะถูก เรียกไปพูดคุยหรือถูกตรวจสอบด้านการเงินหรือเอกสารด้านการเงินบางส่วนอันนี้ต้องรอบคอบแล้วก็เรื่องของสัญญาเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกครั้งนะคะเพราะอาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาซ้ำซ้อนน่ะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เราต้องแบบละเอียดนิดนึงกับเรื่องของการอ่านในเรื่องของเอกสารสัญญาตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ บางคนก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะต่อสัญญานะคะนี่ก็ให้ไปรอบคอบ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ นะคะจนถึง หกสิบหก ปีก็เป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวาร แต่ก็มองว่าปัญหาไม่มากนะถ้ารู้จักปรับนะคะในตำแหน่งนี้ก็ยังถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ด ถึง หกสิบเก้า ปีนี้ต้องระมัดระวังนะ อิทธิพลของไพ่สิบดาบมีความรุนแรงเทียบเท่ากับไพ่มรณะเข้ามาทับอยู่ในช่วงอายุของตัวเองอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัด การงานก็ไม่ค่อยดีนะคะการเงินก็มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้วยความรักความสัมพันธ์ไม่ดีถือว่าเดือนนี้เรามีเคราะห์อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะแล้วก็ต้องมีสติในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มากที่สุดเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสูญเสียด้วยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องของการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดคนรักนะคะหรือว่าอาจจะสูญเสียในเรื่องของความเชื่อมั่นสูญเสียในเรื่องของความไว้ใจไปด้วยทำให้เกิดความทุกข์ความทรมานนั่นเองเมื่อได้รับฟังแล้วนะคะก็ทำใจให้สบายนะคะแล้วก็ยืนอยู่บนความไม่ประมาท คนที่เกิดอยู่ในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสอง ปีนี่ถือว่าดีนะคะสุภาพสตรีจะเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงินให้หรือคนใกล้ชิดคนรักในครอบครัวนะคะก็จะนำในเรื่องของความสุขความสบายใจเรื่องของการเงินการทองมาให้ในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบหก ปีดวงชะตาดีค่ะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะถือว่าโดดเด่นหรือลูกหลานนะคะหรือคุณสุภาพสตรี จะเข้ามานะคะทำให้ชีวิตนะคะมีความสุขหรือมีข่าวดีในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ถึง แปดสิบ ปีเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารแล้วก็มีปัญหาสุขภาพต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็สัญญา อาจจะมีสัญญาเรื่องบ้าน สัญญาเรื่องร้านหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือข่าวที่รอนะคะอาจจะไม่เป็นไปตามที่ คิดเอาไว้อะมันอาจจะมีปัญหาล่าช้านะคะหรือมีปัญหาให้ต้องแก้ไขนั่นเองนะคะแต่มองโดยรวมแล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารหรือลูกหลานนั่นแหละนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาที่เราต้องใจเย็นๆนะคะแล้วค่อยๆแก้ไขไปนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านนะคะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปที่ดีมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ